Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เนื่องในวันนี้เป็นวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่หมอคอยติดตามแกมาตลอดปีที่ผ่านมานะครับ 祝你天天快乐 นะครับ ก็ Happy Birthday to you ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เป็นคืนที่ 47 ปีของคุณสุชาติ ชมกลิ่นนะครับ พี่หมอพบแกครั้งแรกเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ ในวันที่แกเข้ามารับตำแหน่งนะครับ ซึ่งก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวแกมากนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่าแกจะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถเข้าถึงเงินของพวกเราได้ตามที่แกเคยพูดไว้นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะยังช้าอยู่นะครับ แต่เราเชื่อว่าแกไม่ทิ้งแน่นอนครับ ก็ในวันที่คล้ายวันเกิดวันนี้นะครับ ก็ขออาราธนานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ ขอให้แกมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็สามารถที่จะมีพละพลังกำลังวังชานะครับ ในการที่จะช่วยให้พวกเราเข้าถึงเงินของพวกเราได้นะครับ ก็ครั้งล่าสุดที่พี่หมอพบแกก็คือวันที่ 30 เมษายนนะครับ ยังจำคำแกได้ครับว่าแกไม่ทิ้งแน่นอน แกจะทำให้พวกเราเข้าถึงเงินชราภาพของเราให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ขอให้แกมีสุขะภระนะครับกำลังวังชาในการที่จะบริหารกระทรวงแรงงานให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ต่อไปครับ สวัสดีครับ